โอ้โหอ้วนทำอะไรกินอ้วน ฮะ อันนี้ยังไม่อิ่มเหรอเนี่ย
แม่กอกแม่กอกบอลลูนอะไรฮะกู
โอ้โห เธอต้องมาทอดไส้กรอกเองเหรอเนี่ย
น้องอยากกิน
โอ้โห
เอาให้นะ
ทอดให้ใครคะ
ทอดให้น้อง ไม่ได้กินเลย
ทอดให้น้อง อ๋อ หันหน้ามาสิ พูดว่าไงดี เมื่อ เมื่อตะกี้ที่น้องบอกว่าเธอ เธอไม่สนใจน้องใช่ไหม
ใช่
ไหน เมื่อตะกี้น้องบอกว่าเธอไม่สนใจน้องใช่ไหม เธอก็เลย โดยการ ถ่ายอะไรนะ ถ่ายโทษโดยการมาทอดไส้กรอก ให้น้องกินใช่ไหมคะ
แจ่มไว้
หรือว่าเธอกินเองคะลูก
กินกินเอกไปครึ่งซี่ซุปเปอร์ให้ให้น้องกินแค่สิบอัน แค่สิบชิ้นพอ
ที่เหลือค่ะอะไรคะ
ของผม
ที่เหลือของเฮียโต้เลย
ฮ่าฮ่า
โอ้โห พอละมั้งกินอ้วนขนาดนี้ดิ เธอซ่อนตังฉันไว้อยู่ใต้นี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยแบงค์พันฉันหรือเปล่า นึกฝั่งนี้ดิ มีหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ไม่มี
ไหนดูข้างหน้าดิ ใต้ราวนมไหมอ๋อไม่ใช่
ไม่มี ช่วยด้วย
<laughs> มาดูข้างหน้าก่อนดิมา
ช่วยด้วยมันทำลายร่างกายผม
เอาไส้กรอกเธอจะเสร็จแล้วมาทำให้มันเสร็จ
ยำยำ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตรงใต้นี้นี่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 
หืม
ใต้ซอกคอแน่ๆเลยใต้คางของเธอ เสร็จแล้วก็ปิดไหนน่ากินจังเลย
ปิดตรงไหน
อุ้ยทำไมเธอไม่ดูดควรเลยเนี่ย โอ้ยโต อ่ะนี่ค่ะปิดเลยค่ะลูกหมุน
มันปิดแบบนี้
อ่าหมุนมาเลยค่ะ กดแล้วก็หมุนสิคะทำไมเปิดเปิดได้ อ่าตักใส่จานสิคะ อือหือไส้กรอกของเฮียโต้
นี่เซ็
เฮียโต้ไหนโอ้โห ไหนกล้องลงดิ ไส้กรอกบานๆไม่ไหม้ของเฮียโต้ถ่ายโทษน้องใช่ไหม เฮียโต้บอกเฮียโต้ขอคารวะข้าวหอม เป็นไงล่ะคะไส้กรอกฝีมือเฮียโต้ มันช่างเหลืองละอ่อมจนมันไหม้เลยค่ะ <laughs> ก็หอมจะกินได้ไหมคะ
ทำไมมันดำอ่ะคะ
อ่ะโต้ฝากจบคลิป
กู
แต่ลิซ่าดูก่อนดิ
ผมทำไม่เป็น
อ่ะเร็วๆทำให้ดูหน่อย
ทำไม่เป็น
ลิซ่าเร็วๆเร็วๆอ่ะต้องการแสดงออกลิซ่าหนึ่งสองสาม